ยังกินต่อ แต่ไม่แต่ไม่มูมามเหมือนเมื่อกี้แล้ว เมื่อกี้นี่คือมูมามมาก เพราะว่าไม่ได้กินอะไรเลยมาตั้งหลายวัน หรือเปล่า นี่นี่เห็นไหมจริงๆ Pocket เป็นแมวมีมารยาทนะเนี่ย แต่เมื่อกี้หนูหิวไปหน่อย ใช่ไหม เข้ากล้องหน่อยลูกแมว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 หมด หมดความสนใจในอย่างอื่นแมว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 โอ้โห เป็นไง อร่อยใช่ไหมแมวแมวเล็ม เล็มไปเรื่อยๆ ไม่ตักให้เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย